จะเอาให้แม่กะ หมาน้อย เป็นหมาน้อยเหรอ หืม อ่ะ อ่ะอ่ะเอาฮือเอาฮือ เอาก่อครับ เอาฮือภูคาลูก แม่เอาฮือลูกอ่ะ น้องน้องภูคาจะเอาฮือแม่กะ ฮ้องเพลงกะ ขอบคุณครับ อ่ะ เอาก่อ เออ อืม อ่ะขอ อืม เก่งจังเลย เอาไปอีก อ่ะ แล้วขออีกได้ไหม ขออีกได้ไหม ให้ไหม เอาให้ไหม ไม่ให้แล้วเหรอ ทำไมอ่ะ อืม จมอะหยังลูก <laughs> จมจมจม ไข่ขี้จมนะ ไข่ขี้จมนะ จะ อะ มาสุด